แม่ถือมาให้ใส่ถุงมาเลย หมายศาลไปฟ้องดิฉันที่สระแก้ว แต่นานแล้วนะนานละนางไปลงนางน่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้มั้งไปร้องทุกข์ไว้ ตั้งแต่ตอนเชื่อมจิตดังๆอ่ะแล้วนางก็แซะดิฉันก่อนได้ไหมแซะนู่นแซะนี่ดิฉันก็ตอบกลับ แล้วพอดิฉันตอบกลับปุ๊บทำไงรู้ไหมฟ้อง ก็เขาเป็นทนายไงเขาร่างฟ้องได้อะไร
มันพร่ำเพรื่อหรือเปล่า มันฟ้อง กันแบบไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งคุณแพรรี่ก็ไม่กังวลนะคุณผู้ชมก็ยืนยันว่าก็ต่อสู้ไปตามคดีก็จะไม่ไปเองด้วยคุณแพรรี่ที่พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ ฟ้องมา ก็ยินดีที่จะรับไว้แม้ว่าจะเป็นการฟ้องพร่ำเพรื่อเหมือนที่คุณแพรรี่พูด พาไปที่เรื่องของทนายธรรมราชหน่อยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าล่าสุด เกริ่นกับผู้ชมว่าล่าสุดเนี่ยทนายธรรมราชนะครับ ได้มีการฟ้องร้องคุณแพรรี่อีกหนึ่งคดีคุณผู้ชมต้องบอกว่าทนายธรรมราชมีการฟ้องไปที่คุณแพรรี่เนี่ย หลากหลายคดีเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นประเด็นกันมากมายคุณแพรรี่ก็ไปร้องสภาทนายความเหมือนกันว่ากับทนายคนนี้เนี่ย สภาทนายความจะมีมาตรการหรือว่าการตรวจสอบมัญญาทนายความเนี่ยอย่างไรบ้าง ซึ่งล่าสุดคุณแพรรี่เนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดใน TikTok คุณผู้ชมพูดถึงประเด็นดังกล่าวคุณแพรรี่บอกว่าล่าสุด มีหมายศาล มาจากทนายธรรมราชมาถึงบ้าน ได้มีการฟ้องเนี่ยคุณแพรรี่ที่ศาลจังหวัดสระแก้วคุณผู้ชม มีการเรียกค่าเสียหายต่างๆนานาเป็นค่าที่เหมือนว่าสิ่งที่คุณแพรรี่พูดถึงเขา ส่งผลให้เขาเนี่ย เสื่อมเสียชื่อเสียงในวิชาชีพก็เลยมีการฟ้องร้องเนี่ยคุณแพรรี่มาซึ่งคุณแพรรี่ก็พูดนะคุณผู้ชมว่าครั้งนี้ มีการเรียกค่าเสียหายเนี่ย 300,000 ถือว่าน้อยลงกว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนเนี่ยมีการเรียกค่าเสียหายเนี่ย มากกว่านี้อันนี้เป็นสิ่งที่คุณแพรรี่มีการพูดคุณผู้ชมซึ่งคุณแพรรี่ก็บอกว่าไม่ได้กังวลหรือว่ากลัวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่มองว่าสิ่งที่ทนายธรรมราชมาฟ้องคุณแพรรี่ มันพร่ำเพรื่อหรือเปล่า มันฟ้อง กันแบบไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งคุณแพรรี่ก็ ไม่กังวลนะคุณผู้ชมก็ยืนยันว่าก็ต่อสู้ไปตามคดีก็จะไม่ไปเองด้วยแล้วก็จะให้เป็นทนายเนี่ยมีการเดินทางไปซึ่งจะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องนัดแรกเนี่ยคุณผู้ชมก็คือปีหน้าก็ต้องดูว่าคุณแพรรี่จะมีการเดินทางไปหรือไม่ไปคุณผู้ชมแต่สิ่งที่คุณแพรรี่โพสต์หรือว่าพูดในไลฟ์สดเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ไป เราลองไปฟังเสียงคุณแพรรี่ดูหน่อยฮะ
แม่ถือมาให้ใส่ถุงมาเลย หมายศาลไปฟ้องดิฉันที่สระแก้ว แต่นานแล้วนะนานละนางไปลงนางน่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้มั้งไปร้องทุกข์ไว้ ตั้งแต่ตอนเชื่อมจิตดังๆอ่ะแล้วนางก็แซะดิฉันก่อนได้ไหมแซะนู่นแซะนี่ดิฉันก็ตอบกลับ แล้วพอดิฉันตอบกลับปุ๊บทำไงรู้ไหมฟ้อง ก็เขาเป็นทนายไงเขาร่างฟ้องได้อะไรได้ไง ก็ฟ้องไป <laughs> ฟ้องดิฉันอีกแล้วนะขยันฟ้องมาก ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง ปีหน้า ไปปลายมกราไปปลายมกราแต่ดิฉันไม่ไปหรอกดิฉันให้ทนายไป ดิฉันส่งทนายไป ถ้าศาลประทับค่อยเจอกันถ้าศาลไม่ประทับก็ยกอีก เหนื่อยแทนเลยนั่นแหละไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> เนี่ยอาจารย์จตุรงค์ถึงพูดไง อาจารย์จตุรงค์เขาถึงพูดไงเรื่องใช้สิทธิ์ทางศาล พร่ำเพรื่อเครียดไหมโดนไม่เครียดค่ะไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด ไม่เครียด ไม่เครียด แต่มันแค่จุกจิกเฉยๆมันเป็นเรื่องจุกจิกไง มันเป็นเรื่องจุกจิกกวนใจเนี่ยถามพี่ทนายเนี่ยพี่ทนายนิชาลีใช่ไหม มัน บ้านเรามันเป็นระบบกล่าวหาไง ยิ่งคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันง่ายมาก ร่างฟ้องไปเขียนฟ้องไป ยังไงศาลท่านก็ต้อง นัดไต่สวนมูลฟ้องมันราษฎรมันฟ้องตรงได้ไงมันมีฟ้องสองอย่างใช่ไหมร้องทุกข์ ใช่ไหมกล่าวโทษร้องทุกข์ไปแจ้งความ ตำรวจสั่งฟ้องอัยการอัยการสั่งฟ้อง ส่งฟ้องศาลใช่ไหม ถ้าแบบนั้นนะเราไม่ต้องอันนี้มันมีสองอย่างไง กระบวนการน่ะแต่ถ้าอีกอันหนึ่งก็แบบที่นางทำกับดิฉันก็คือนางก็ไปฟ้องตรงเลย เขียนฟ้องเอง มันตลกอ่ะ ไม่นะมันตลกนางก็รู้อยู่ว่านางทำอะไรอยู่ดีๆดิฉันจะไปพูดว่านางมันเป็นไปไม่ได้หรอก นางมาพาดพิงดิฉันไงมาพูดถึงเราเราก็ใช้สิทธิ์ในการที่เราปกป้องส่วนได้ส่วนเสียของเราเนี่ย คุณมาว่าเราเนี่ย <laughs> เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะอยากเจอกันที่ศาลก็เจอกันที่ศาลได้ไม่เป็นไร อยากเจอกันที่ศาลก็เจอกันที่ศาลได้ค่ะ สู้ๆนะสู้อยู่แล้วค่ะสู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้วค่ะ ใช้ความรู้ความสามารถนั่นแหละ ขยันไงขยันฟ้อง ไม่ใช่ดิฉันโดนคนเดียวโดนหมด ที่ศาลสระแก้วเนี่ย พี่ต้นอ้อก็โดน ใครวะ อีกคนนึงอะที่ผู้ชายหนุ่มอะไรวะ ใครวะ ที่เขามาคอมเมนต์บ่อยๆอะ ใครวะ มีพี่ต้นอ้อคนนึงแล้วใครอีกวะที่เขาแบบ คุณอี้ก็โดนคุณอี้ก็โดนหมด <laughs> มันขยันเนาะ แต่เข้าใจแหละทนายอ่ะ งานของนางก็คือไปศาลไงนางก็ดูเป็นเรื่องปกติของนาง <laughs> ทนายมันต้องไปศาล งานของทนายคืออยู่ที่ศาลไง แต่ดิฉันอยากเตือนนะดิฉันไม่อาฆาตแค้นไม่โกรธแค้นโกรธเคืองอะไรใครทั้งนั้นหรอก ดิฉันใช้สิทธิ์โดยสุจริต ดิฉันใช้สิทธิ์โดยสุจริต ดิฉันไม่โกรธไม่เคืองอะไรนางนะไม่โกรธแล้วมึงขยันฟ้องมาก็ฟ้องมาเถอะ <laughs> มึงขยันแล้วก็แต่ครั้งนี้ไม่เรียกค่าเสียหายเยอะนะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เรียกค่าเสียหายเยอะเรียกค่าเสียหาย 300,000 ครั้งแรกๆตอนนั้นของอาจารย์จตุรงค์มาเรียกเท่าไหร่วะ2 ล้านหรือเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วศาลก็ยกไง พอศาลยกปุ๊บเขาก็ยึดค่าธรรมเนียมศาลค่าอะไรทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหลักทรัพย์ไม่มีหลักทรัพย์วางหรือเปล่าก็เลยเรียกดิฉันมา 300,000 หรือเขาอาจจะมีแต่เขาอาจจะสงสารดิฉันก็ได้นะคะสงสารแพรรี่เรียกไป 300,000 พอ
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเสียงของคุณแพรรี่ที่พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ ฟ้องมา ก็ยินดีที่จะรับไว้แม้ว่าจะเป็นการฟ้องพร่ำเพรื่อเหมือนที่คุณแพรรี่พูดซึ่งหลังจากที่คลิปของคุณแพรรี่เผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมแน่นอนว่า ทนายธรรมราช ตอบกลับทันทีนะฮะบอกว่า แล้วทีคุณเนี่ยไปร้องเรียนผมที่สภาทนายความ อันนี้ก็ไม่เรียกว่าร้องพร่ำเพรื่อเหรอ พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนอีกคดีนี่นะคุณผู้ชมก็คือความเคลื่อนไหวของทนายธรรมราชก็บอกว่าสิ่งที่คุณแพรรี่เนี่ย ไปร้องเรียนตรงเองที่ สภาทนายความเนี่ย แบบนี้เนี่ยไม่เรียกพร่ำเพรื่อเหมือนกันหรออันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามของทนายธรรมราชทีนี้ไหนๆก็พูดถึงทนายธรรมราชแล้วคุณผู้ชม ล่าสุดในวันนี้ทนายธรรมราช ได้มีการไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับปปป.นะฮะ ในกรณีมีการตรวจสอบเมียรองผอ.สำนักพุทธก็คือท่านบุญเชิด ในคดีที่ว่าทุจริตเนี่ยงบประมาณ คุณผู้ชมคงจำประเด็นนี้ได้วันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเชื่อมจิตที่มีการเดินทางเนี่ย มารับทราบข้อกล่าวหาทนายธรรมราชเขาก็บอกว่าจะมีการแฉกันเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องที่ทนายธรรมราชเนี่ย จะมีการแฉก็คือเรื่องที่ เขาเรียกว่าภรรยาเนี่ย ของท่านบุญเชิดที่เป็นรองผอ.สำนักพุทธตอนนี้ ได้มีการเรื่องคดีเงินทอนวัดอะไรแบบนี้คุณผู้ชม ตอนนั้นก็หูเป็นประเด็นเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องยังไงกับเชื่อมจิตซึ่งทนายธรรมราชก็มองว่าก่อนที่จะไปตรวจสอบใครเนี่ยตัวเองต้องโปร่งใสก่อนหรือไม่วันนี้เนี่ยทนายธรรมราชก็ได้มีการมาแถลงข่าวเนี่ยที่สอบสวนกลางแต่เป็นบริเวณด้านหน้าแล้วก็มีบอดี้การ์ดเนี่ยมาด้วยเพื่อที่จะกังวลหรือว่ากลัวเนี่ยกับเหตุการณ์ที่มันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นเราลองไปฟังเสียงทนายธรรมราชเปิดใจที่หน้ากองปราบวันนี้
ก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ในส่วนของอาญาเนี่ยเขารับสารภาพ คนหนึ่งคนที่ทำร้ายนะครับ คนแรก
ตกลงมี3คน
มีสองคนครับ
มี2คนนะ
ครับ คนแรกรับสารภาพ คนที่สองปฏิเสธ
คนแรกที่ตบ
รับสารภาพครับ
รับสารภาพ
แล้วก็สืบในส่วนแพ่งไปแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วนัดฟังคำพิพากษาวันที่ 23 ธันวาคม 9 โมง
เราฟ้องแพ่งควบไปเลย
ใช่ครับคือร้องเรียกค่าเสียหายตามมาตรา 44/1 แล้วก็ไต่สวนไปแล้วเมื่อวานนัดฟังคำพิพากษาทั้งแพ่งทั้งอาญาเนี่ย 23 ธันวาครับ
ไอ้คนที่ตบนี่รับสารภาพ
รับสารภาพอาญาครับ
ส่วนอีกคนหนึ่ง
ปฏิเสธครับ
ปฏิเสธ
ครับคนที่ล็อกคอปฏิเสธ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องไปเป็นโจทก์ร่วมแล้วก็นำพยานหลักฐานเข้าไปสืบ
อันนี้เป็นคดีที่ขึ้นศาลแขวงพระนครเหนือ
ศาลแขวงพระนครเหนือครับใช่ครับทั้งสองคนเลย
อัตราโทษไม่เกิน3 ปี
ก็ใช่ครับอัตราโทษไม่เกิน3 ปีพนักงานอัยการฟ้องตามมาตรา 295 ครับ
ครับ
ทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายสาหัสก็มีโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ก็ในส่วนของคนแรกเนี่ย
ครับ
รับสารภาพ
อาญา
ก็รอฟังตัดสินเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมส่วนคนที่สองก็สู้กัน
ใช่ครับ คือจริงคดีเนี้ยคดีที่ฟ้อง 295 เนี่ยถ้าพนักงานอัยการเขารับสารภาพ แล้วพนักงานอัยการฟ้องเนี่ยถ้ารับสารภาพศาลจะมีคำพิพากษาวันนั้นเลย แต่
แต่
ผมไปยื่น คำร้องตามมาตรา 44/1 และขอให้ศาลยังไม่พิพากษาในวันนั้น เพื่อผมจะได้เอาพยานหลักฐานในส่วนที่เป็นภาพถ่ายพฤติการแวดล้อม แล้วก็เหตุและผลเนี่ยไปประกอบสำนวน เพื่อให้เห็นถึงความรุนแรง และไม่อยากให้ใครเอากรณีนี้เป็นเยี่ยงอย่าง ว่ามาทำร้ายกันออกสื่อเพื่อ ต้องการให้บาดเจ็บอันที่หนึ่งอันที่สองต้องการให้อับอาย เดี๋ยวก็มันจะมีพฤติการเลียนแบบ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ผมก็ต้อง ในความคิดผมนะครับผมอยากให้ศาลพิพากษาจำคุกโดยไม่รอการลงโทษ เพื่อไม่ให้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างเพราะกรณีนี้มันไม่ใช่เป็นการตีกันงานวัด ถ้าตีกันงานวัดต่างฝ่ายต่างจะ คอมเมนต์กัน อาจจะบันดาลโทสะกันแต่อันนี้คือผมมองว่ามันเป็นเจตนาที่จะทำให้เสื่อมเสีย และต้องการ เขาเรียกว่าต้องการโชว์ ว่าตัวเองเนี่ยไปทำร้ายคนนู้นคนนี้ได้ออกสื่อ เป็นพฤติการที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง และไม่ควร รอการลงโทษตามความเห็นผมนะครับ
อัตราโทษมันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน40,000รับสารภาพก็เพราะมีเหตุลดโทษ แต่ที่เขารับสารภาพเพราะด้วยจำนวนพยานหลักฐาน ไม่ควรรอการลงโทษครับ ตามความเห็นผมนะไม่ได้ก้าวล่วงดุลพินิจของศาลแต่ว่าความเห็นผมไม่ กรณีแบบนี้ไม่ควรรอการลงโทษพิพากษาจำคุกไปเลยครับ ครับ
เพราะหลังจากคุณแล้วก็ยังมีพระปีนเสาก็ยังโดน
ใช่ครับถูกครับ
ไปออกรายการต่างๆ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครโดนอีกผิดถูกว่ากันตามกฎหมายครับ
ครับ
เราไม่ควรมาใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยภาพมันเห็นไปทั่ว แล้วถ้า ภาพตรงนี้มันหลุดไปถึงนักท่องเที่ยวถูกไหมแล้วมาบอกว่าประเทศไทยใช้ความรุนแรงแล้วกฎหมายก็ อาจจะไม่ติดคุกอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าแล้วเขามาเที่ยวเขาจะปลอดภัยไหมต้องมองไปถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมก็แถมวันนี้ทนายธรรมราชก็ไปทำภารกิจก็ต้องดูว่าที่มาให้เขาเรียกว่าปากคำเพิ่มเติมในคดีของ ภรรยา รองผอ.สำนักพุทธเนี่ยจะมีความคืบหน้าหรือว่าเพิ่มเติมอย่างไรกันบ้างก็ต้อง รอติดตามกันต่อฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ